สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ออกจากบ้านกันแต่เช้าค่ะ ป๊าจะพาไปไหนเอ่ย
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว พร้อมยัง พร้อมยัง กลัวไหม
ไม่ไม่คิดอะไรเลยค่ะ
ไม่คิดเลย วันนี้เราจะไปฉีดวัคซีนค่ะ covid สิบเก้า นะ ก็คือว่าวันนี้เป็นวันแรกที่รัฐบาลปูพรมฉีดใหญ่ทั่วประเทศค่ะ ก่อนหน้านี้เขาก็มีฉีดแต่ว่าเขาก็จะไปฉีดแบบว่าให้พวกที่เสี่ยงด่านหน้าหรืออะไรอย่างนี้ก่อน แต่ตอนนี้ประชาชนทั่วไปละ ของป๊าป๊าเนี่ยจะต้องฉีดรอบ แปดโมงเช้าที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ แต่ส่วนของแม่เองอ่ะวันนี้จะฉีดที่สถานีกลางบางซื่อซึ่งใกล้บ้านมากอยู่ตรงนี้เอง ของแม่จะเป็นรอบ สิบถึงสิบเอ็ดโมงจะกลับมาทันไหมไม่รู้นะ วิ่งไปมาสองที่ ก่อนจะไปฉีดวัคซีนเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมตัวนะ ก่อนหน้าที่จะไปฉีดสักสองวัน เราควรงดชากาแฟ แอลกอฮอล์ น้ำอัดลมอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆ เพราะว่าบางทีอ่ะ astrazeneca มันเคยมีแบบปัญหาเรื่องลิ่มเลือดใช่ไหม เราก็ต้องกินน้ำเยอะๆ น้ำเยอะทั้งก่อนฉีดและหลังฉีด พักผ่อนเยอะๆให้เพียงพอ เมื่อคืนเขานอนกี่โมงคะ เร็วมาก
สี่ทุ่มฮะ
สามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่นอนไม่ค่อยหลับเลยแม่ตื่นเต้น
ใช่ใช่ป้านอนไม่หลับ
นอนไม่หลับเนาะ
ปกตินอนตีหนึ่งตีสองอะ
ใช่ เออ หรือว่านอนไม่หลับเพราะตื่นเต้น หรือเพราะนอนไม่หลับเพราะผิดเวลาก็ไม่รู้อะ แล้วแม่ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ ตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็แบบนอนไม่ค่อยหลับ มาถึงแล้วป๊าป๊าก็จะต้องไปลงทะเบียนก่อนนะคะ ที่ชั้นล่างเขาก็จะมีลงทะเบียน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปฉีดชั้นบน ได้คิวที่สิบเหรอคะ พอมาถึงข้างบนก็จะมีบุคลากรเยอะมาก คอยต้อนรับเราอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทำแบบคัดกรองการรับวัคซีนนะคะ มันก็จะถามแค่ว่าอายุเท่าไหร่ แล้วก็มีประวัติโน่นนี่นั่นอะไรเปล่า แล้วก็กรอกไปตามจริง แล้วก็เซ็นชื่อไว้ แล้วก็บอกว่ายินยอมฉีด อีกหน้าหนึ่งก็เป็นหนังสือแสดงความยินยอมรับการฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าก็จะบอกว่าวัคซีนแบบนี้เดี๋ยวมีอาการไม่พึงประสงค์อะไรยังไง ยินยอมฉีดไหม ก็เซ็นชื่ออย่างเงี้ยค่ะ วัดความดันนะคะ
ก็กินยาอยู่ก็คุมได้ กินยาครับ
มีการซักประวัติวัดความดัน ฉีดเสร็จแล้ว เมื่อกี้นี้ตอนฉีดก็ไม่ได้บันทึกภาพนะคะ เพราะว่าทางโรงพยาบาลไม่ให้บันทึกภาพตอนฉีดยา เสร็จแล้วก็จะต้องเดินทางไปนั่งเพื่อ observe อาการครึ่งชั่วโมง เป็นยังไง <laughs> โดนไปแล้ว ข้างไหนคะ ข้างนี้ข้างซ้าย
ทางนี้
เจ็บ
แคมุนตอนแรกแคมุนผมต้องฉีดข้างบนไหมเหรอ
ไม่รู้เห็นไม่ใช่ข้างบนหมายถึงเขาตรงนี้
อันนี้ฉีดตรงนี้ธรรมดา
ตรงนี้ เขาฉีดตรงนี้เหรอ
ธรรมดาตรงนี้ไง
อันไหนดูซิ ขอดู ส่งใจไปช่วยนะ โอเค เป็นยังไงรู้สึก
ก็เหมือนฉีดวัคซีนธรรมดามัน
วัคซีนไข้ เหมือนไข้หวัดใหญ่ไหม
เหมือน
แล้วตอนนี้มีอาการอะไรไหม หนักแขนหรืออะไร
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวดูอาการครึ่งชั่วโมง Have been vaccinated ฉีดแล้ว อ้าว
เรียบร้อยไม่มี
อ้าวแล้วทีนี้เข็มสองอ่ะ
ไม่มีอาการอะไร
ก็ไม่ต้องมีบัตรนัดเข็มสองเหรอ
ฮะ
เมื่อกี้ไปถามแล้วเข็มสองก็คือ เดี๋ยวเขาจะมีส่ง เอส เอ็ม เอส ไปเรียกที่บ้านเองเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา แปดโมงสี่สิบ ของป๊าป๊า เรามาถึงตั้งแต่ประมาณ เจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งเนาะ แล้วก็ฉีด แปดโมง มาถึงตอนเวลาครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เสร็จแล้วป๊าป๊าเรียบร้อยไม่มีอาการอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มี
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สถานีกลางบางซื่อนะคะ เพื่อไปฉีดของแม่ <laughs> ตื่นเต้นอ่ะ ป๊าไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
ไม่ตื่นเต้น
คือตอนนี้งงมากให้จอดรถตรงไหนอะคือมันมีลานตรงเนี้ยแล้วมันก็ดูจอดกันข้างทางค่อนข้างงุนงงเขามี shuttle bus นะคะ เห็นไหมที่มันเป็นเหมือนรถทัวร์เลยไปละ ก็คือเขาจะเป็น shuttle bus แบบนี้รับคนมาจากหลายที่อ่ะมาฉีดที่เนี่ยต้องไปติดตามนะคะข่าวสาร แม่อ่านอยู่เมื่อวันก่อนว่ามาจากไหนบ้างอ่ะ คือที่จอดรถประหลาดมากเลยอ่ะ มันมาไกลมากแล้วแบบว่า จะไปยังไงป้ายไม่มีมีเขาให้มาขึ้นรถ
ไม่มีป้ายไม่มีอะไรบอกทั้งสิ้น
shuttle bus ค่ะน่าจะไปส่งข้างหน้า อ่ะรถก็มาส่งตรงนี้ประตูที่สี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วให้มารอที่เดิมใช่ไหมรถจะมารับปะ
ค่ะ
ประมาณ <laughs> ตอนแรกอันนั้นประตูสี่ของลูกค้าทรูเราลงทะเบียนมาผ่าน เอ ไอ เอส ต้องไปประตูสองถ้าประตูสามของ ดี แท็ก ประตูสอง
อืม
เอ ไอ เอส ตรงนู้นก็คือเขาแยกกันเลยว่าเราลงทะเบียนของค่ายไหนมาก็ไปทางนั้นนะคะ
อ่ะบ๊ายบายคุณแม่
ฝากอันนี้ไปไหมมึนงงไปไปทางไหนต่อคะอ๋อนี่ไงจุดรอคิว เอ ไอ เอส ให้มานั่งรอ นี่ของ เอ ไอ เอส เขาก็จะมี ที่ฟอร์มแล้วก็มีที่รอมีปากกาให้เสร็จให้เรากรอกเดี๋ยวเรากรอกกันก่อนนะคะ กรอกข้อมูลเสร็จก็นั่งรอมันก็จะเป็นเก้าอี้แถวๆแบบนี้พอเสร็จแล้วเขาก็จะให้กระเถิบขึ้นไปพอมีคนแถวหน้าสุดลุกไปแล้วก็กระเถิบกระเถิบกระเถิบขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ซึ่ง อย่าลืมเตรียมปากกามาด้วยจริงๆแม่เตรียมมาแล้วแล้วลืมไว้ในรถ <laughs> ไม่หยิบมาแต่ว่าพี่เขาก็มีให้แหละแต่ถ้าไม่อยากใช้ปะปนกับคนอื่นก็หยิบมาเองแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์อะไรมาด้วยนะคะ วันนี้เขาไม่ให้ผู้ติดตามเข้ามาเลยเขาบอกว่าเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคนเยอะแออัดเราก็เลยเขาให้เข้าเฉพาะคนที่มาฉีดจริงๆนะคะ เขาจะมีแอลกอฮอล์ให้หรือจะพกมาเองก็ได้ก่อนจะไปวัดความดันเราต้องฉีดที่แขนเราทั้งแขนเลยแขนขวานะคะเจ้าหน้าที่จะบอกว่าฉีดเอาแอลกอฮอล์ชโลมทั่วแขนขวาค่ะ อาจจะได้เป็นการปลอดภัยนะคะไม่ติดเชื้อ อ่ะวัดความดันเสร็จ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เจ็ดสิบห้า ปกติ ตรงไปแล้วเลี้ยวขวาค่ะ จุดที่จุดที่สองนะคะ เข้ามาก็เอาเอกสารมายื่นให้เจ้าหน้าที่ น้องก็จะกรอกข้อมูลลงไปในระบบค่ะ ก็จะมีเคาน์เตอร์กรอกเยอะมาก เต็มเลยค่ะ เยอะมาก ก็โล่งๆเลยนะคะ ข้างใน เหมือนข้างนอกคนเยอะแต่ข้างในโล่งๆเลยค่ะ โล่งๆแล้วเอาบัตรประชาชนเก็บได้ใบเขียว เราก็จะมาฉีดกันแล้วนะคะ ที่จุดที่สามนี่ค่ะ ก็มีพี่เจ้าหน้าที่ก็คอยแบบดูซักประวัติ
พี่พยาบาลค่ะ
พี่พยาบาล พี่พี่พยาบาลจะคอยฉีดให้นะคะ วันนี้เราจะได้ astrazeneca นะคะ
เข็มแรกนะคะ
เข็มแรกค่ะ
แล้วเข็มที่สองได้เม
เข็มที่สองรู้สึกจะเป็น
วันที่สามสิบ
สามสิบสิงหาค่ะ
เข็มแรกเดี๋ยวนั่งพักสามสิบนาทีหลังฉีดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาแขนวางบนนี้เลยค่ะ
แข่งมาวันนี้ค่ะ
ไม่ต้องเกร็งนะคะ
ค่ะ
ยังไม่ฉีดนะคะอันนี้เอาสำลีลงก่อนค่ะพร้อมไหมคะ
ยังไม่ อ่าพร้อมค่ะ
นิดนึงนะคะ
จิ้มแล้วเหรอคะ
เยี่ยมแล้ว
เบามาก
ค่ะจะปวดตุบๆนิดนึงนะคะ
ไม่ไม่รู้สึกเลยค่ะ ดีมากดีมาก
ขอปิดพลาสเตอร์นะคะ
ค่ะ โอเคไม่เจ็บเลยค่ะ เพิ่งฉีดไข้หวัดใหญ่ไปจะเจ็บกว่านี้ <laughs> ฉีดไปเมื่อเดือนก่อน
เอาเหรอขอบคุณค่ะ อ๋อเดือนก่อนนะ
ค่ะ
ดีค่ะเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอเอกสารนะคะ
รวมเวลาที่เดินเข้ามายังไม่ถึงสิบนาทีเลย เราก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะเดินไปที่จุดที่สี่ เขาบอกว่าจุดที่จุดที่สี่ไปที่ไหนคะ จุดที่สี่เพื่อไปสังเกตอาการ เดี๋ยวถามก่อน จุดที่สี่อยู่ไหน อันนี้จุดที่สามเป็นจุดฉีด ซึ่งเจ้าหน้าที่น่ารักมาก บอกว่าถ่ายวิดีโอได้เลย แม่ก็ไม่ได้ถ่ายรูปตอนฉีดเลย แม่มัวแต่ไอ้นี่อยู่ถ่ายวิดีโอนะคะ อันนี้จะเป็นจุดสี่ เราจะต้องมานั่งพักดูอาการตรงนี้ สามสิบนาทีค่ะ อ่า นั่งจุดสังเกตอาการก็มีเก้าอี้เยอะค่ะ ข้างนอกเมื่อกี้คนเยอะใช่ไหม แต่เดินลึกเข้ามาก็จะมีเก้าอี้อีก คือเขาจะตั้งห่างๆค่ะ เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านและ เดี๋ยวเอาไปให้เจ้าหน้าที่ปั๊ม แล้วก็กลับบ้านได้ค่ะ นี่ค่ะ ครบแล้ว
ค่ะครบแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ จะมีการปั๊ม
มีอาการผิดปกติอะไรไหมคะมือชาเวียนหัวหน้ามืดไม่มีนะคะกลับบ้านอย่าลืมไปสังเกตอาการด้วยนะคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีเลย ตอนนี้ก็ลังก็โอเค ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะคะ ได้ข่าวว่าป๊าป๊าแยกกับแม่ตั้งแต่ตอนที่แม่เข้ามา ป่านนี้ยังไปไม่ถึงรถเลย เพราะหาไม่เจอว่าตัวเองจอดลานไหน รถบัส shuttle ที่เขารับส่งอ่ะ คือมันมีหลายสายพาไปหลายลานมาก <laughs> ป๊าบอกว่านั่งรถมาสามคันแล้ว ยังไม่เจอรถตัวเองเลย อ่ะ เจอบูธไอติมวอล เมื่อวานเพิ่งอ่านในฟีด เฟซบุ๊ก ว่าไอติมวอลเขาแจกไอติมหนึ่งล้านแท่งนะคะ สำหรับคนที่มาฉีดวัคซีน ถ้าอยากกินก็ไปรับได้เลยค่ะ ตลกมากๆป๊าแยกกับแม่ประมาณแบบครึ่งเกินครึ่งชั่วโมงอะรถบัสไปกี่คัน
ไปสามคัน
ไปกี่คัน
คือตอนแรกเขาบอกว่าไม่ไม่ให้ขึ้นให้เดินไป
ทำไมอ่ะ
อ้าว เราเลยเดินไปเขาชี้ไปเราเออหนูเราตอนนึงปัญหาคือตอนที่เราจอดรถเราไม่ได้สังเกตไงว่ามันเป็นตรงไหน
เรานึกว่ามันมีจุดเดียวใช่ไหมอ่า
แล้ว ใช่แล้วเขาชี้ไปเออมันใกล้ๆเราเลยเดินไป
นี่ป่ะตรงนี้ป่ะ
มันเป็นปรากฏว่าเดินไปวนตั้งนานหาไม่เจอมันไม่ใช่ไม่ใช่ที่ลานนั้นไง
ไม่ใช่
เออ
อ๋อมันมีร้านที่ใกล้ๆด้วยใช่ไหม
มันมีลานเต็มไปหมดเลยเราเลยเดินกลับมาแล้วก็มาถามเจ้าหน้าที่ว่าเนี่ยเรามาจอดรถแล้วขึ้นรถบัสตรงนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาบอกอ๋อมามาพาไปขึ้นอีกคันหนึ่ง
เออ อ่า อ่า
ขึ้นไปวนกลับมา ที่เดิมก็ขึ้นอีกคันหนึ่งแล้วก็เขาวนกลับไปที่เดิมจนคนลงหมดแล้วเขาบอกว่า
เออ เจอรถไหมครับ
ไม่ไม่เจอเขาก็บอกว่าจอดไหนเขาบอกเราบอกไม่ถูกไงอืม
ไม่รู้เออ
แต่จริงๆแล้วมันเป็นลานจอดที่เขาเปิดพิเศษขึ้นมาไง
อ๋อที่เรามาจอดเป็นลานเอ็กซ์ตร้าอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่มันเป็นเอ็กซ์ตร้าไง
ก็คือถ้าเกิดใครเอารถมาต้องแบบจำด้วยว่าเราจอดรถลานไหนถ่ายรูปเอาไว้เพราะเวลาออกมาเราจะได้เอาให้เขาดูได้ว่าเออเราจะไปลานเนี้ยไม่งั้นน่ะมันจะงงเพราะมันไม่มีป้ายว่าลานหนึ่งลานสองรถที่จะไปลานหนึ่งลานสองใช่ป่ะ
อืม
ระบบตอนเนี้ยคือคิดว่าวันนี้เป็นวันแรกระบบจอดรถมันอาจจะงงงวยนิดนึง
ใช่คนขึ้น shuttle bus มาก็โวยวายถามกันใหญ่ไปนู่นไปนี่เลยงงไปหมดแล้ว
ใช่มันงงมันไม่มีป้ายบอก มันไม่มีอะไรคำแนะนำ ฉะนั้นเนี่ยให้จำถ่ายรูปไว้ แม่คิดว่าวันหลังๆเขาน่าจะจัดการดีขึ้นแล้วล่ะมั้งใช่ไหม หวังว่านะ ตอนนี้ก็อาการโอเคป๊าเป็นไงบ้างผ่านไปเป็นชั่วโมงหลายชั่วโมงแล้ว รู้สึก
ปวดฉี่ค่ะ
ปวดฉี่อย่างเดียวแต่ว่าแขนไม่ปวดไม่อะไรเลยเหรอ
อืม ไม่ปวดเลย
ไม่เป็นไรเลย แม่ก็ไม่ไม่เป็นไรเลยนะ ตอนนี้อาการปกตินะ
อ่ะตกลงแม่ฉีดอะไรคะ
astrazeneca เหมือนกัน ฉีดเข็มสองสามสิบสิงหา แต่ของป๊าเขายังไม่ได้นัด เดี๋ยวเขาจะ เอส เอ็ม เอส มาบอกอีกทีหนึ่ง งั้นก็ลากันไปก่อนนะคะ กับรีวิวฉีดวัคซีนโควิด โอเคค่ะ กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย